ของใหม่ที่มันจะอนุมัติเนี่ยต่อไปมันจะอนุมัติยาก มันจะเหลือแค่ของเก่าซึ่งอนุมัติไปแล้วสร้างไปแล้ว แต่ของใหม่เนี่ยมันจะยากขึ้นครับนั่นคือสิ่งที่เราสกัด เพราะฉะนั้นเราสกัดของใหม่ไม่ให้สร้าง แต่ของเก่าเดี๋ยวเราจะหาวิธีในการทุบทิ้งทำลายยกเลิกหรือให้คนในแต่ละจังหวัดนั้นเขาไปจัดการกันเอง เพราะฉะนั้นของใหม่จะทำได้ยากเหมือนกับเห็นไหมครับทุกวันนี้ มัสยิดเนี่ยจะสร้างใหม่แต่ละที่เนี่ยไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนนี้สร้างกันแบบ ไม่มีอะไรไปขัดขวาง แต่ทุกวันนี้พอเจออปปสพอเจอ มูลนิธิ พิทักษ์พระพุทธศาสนาหรือสมาคมปกป้องออกมาขับเคลื่อนเนี่ย การสร้างมัสยิดใหม่เนี่ยไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน การสร้างห้องละหมาดในศูนย์ราชการก็ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน การสร้างรูปแบบสัญลักษณ์ของมุสลิมแต่ละจังหวัดไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน คือพูดได้ง่ายว่า ไม่กลางเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ ทั้งๆที่พวกนี้ก็ยังมีตำแหน่งในราชการเหมือนเดิมแต่ถ้าขืนมันสร้างสิครับ เราจะสาวไปถึงต้นตอว่าใครอนุมัติให้สร้าง ก็จะไปเจอไอ้มุสลิมนั่งดำทะมึนอยู่ในจังหวัดนั้นซึ่งพวกมันก็กลัวครับ ก็เหมือนที่กฤษณพงษ์โมเดลทำที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ เห็นไหมครับ ไปสร้างบ้านขออนุญาตสร้างบ้าน สุดท้ายก็ทำเป็นมัสยิด จนคุณกฤษณพงษ์ สมาชิกพรรค เสรีรวมไทยเนี่ย ไปร้องเรียนนายอำเภอร้องเรียนปลัดอำเภอ ก็สามารถบีบให้นายอำเภอและปลัดอำเภอยกเลิก การอนุญาตให้สร้าง บ้านซึ่งมีรูปทรงเป็นมัสยิดได้ก็มีการทุบโดมที่เป็นมัสยิด เห็นไหมครับ ข้าราชการเขาก็กลัว เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำไปโดยที่เขารู้เท่าไม่ถึงการบ้างถูกบีบบ้างแต่เมื่อทางเราเอากฎหมายเข้าไปจี้แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย พวกนี้ก็กลัวกฎหมายครับเพราะเราก็ทำตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะทำให้ข้าราชการรู้สึกว่าการรับใช้แขกมุสลิม การไป สนองหรือเปิดทางให้กับกบฏมุสลิมในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่จะทำให้ข้าราชการเหล่านั้นเดือดร้อนในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นอย่าทำ ถ้าถูกบังคับ ก็สามารถส่งเรื่องร้องเรียนมาที่อปปสได้เราก็จะปกป้องข้าราชการคนนั้น เพราะมุสลิมเหล่านี้ที่มันทำได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาศัยการแอบอ้าง มันอาศัยการ พูดง่ายๆว่า มั่วนิ่มฮะแอบอ้างมั่วนิ่ม หลายๆรูปแบบครับทั้งแอบอ้างทั้งมั่วนิ่มทั้งใช้เงินทั้งอาศัยบารมีของไอ้ บิ๊กบิ๊กทั้งหลายที่อยู่ในมหาดไทย ทั้งการข่มขู่มันทำทุกรูปแบบครับ แล้วก็สร้าง แต่พอวันนี้มีจระเข้ขวางคลองอย่างเราขึ้นมาเนี่ย มันไม่ง่าย แค่นั้นก็ถือว่าสกัดได้แล้วครับของเก่าเดี๋ยวเราค่อยตามรื้อเอาแต่ของใหม่ให้มันสร้างยากเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมัสยิด ห้องละหมาด ศูนย์การเรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในภาคเหนือภาคอีสานไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำสำเร็จ จำที่ผมไปต่อต้านการเปิดมัสยิดอย่างยิ่งใหญ่ที่มุกดาหารได้ไหมครับที่ยกทีมกันไปทั้ง จุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอารีวงศ์อารยะไปกัน มืดฟ้ามัวดินเจออปปสไปชูป้ายประท้วงเข้าไป เป็นไงครับหลังจากนั้นจุฬาราชมนตรีไม่กล้าไปเปิด มัสยิดที่ไหนในภาคเหนือภาคอีสานอีกเลย กลัวเจอต่อต้านครับพอต่อต้านแล้วเป็นข่าว พอเป็นข่าวปุ๊บมันก็เสียสิครับหยุดความอหังการได้เยอะครับ คุณไปสร้างในพื้นที่ที่ไม่มีมุสลิมอยู่หรือมีก็นิดเดียว แล้วไม่ทำประชาพิจารณ์แล้วก่อนหน้านี้คุณสร้างสร้างสร้างโดยอ้างว่าพรบปีสี่สิบอนุญาตให้สร้างโดยไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ แต่พอเจอของจริงเข้าไปว่าพรบอิสลามเนี่ยไม่ให้ทำประชาพิจารณ์แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าการสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลกระทบต่อชุมชนอยู่ในมาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญเนี่ยผมจำไม่ได้ละ แล้ว ก็ต้องหยุดสิครับเพราะว่าพรบเนี่ยมันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญ ประเทศนี้ปกครองด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทุกคนก็ต้องเคารพคุณจะมาอ้างพรบอิสลามพรบอิสลามใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเหรอ เห็นไหมครับก็ไม่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณขืนถ้าพวกคุณขืนอ้างพรบอิสลามก็ต้องเจอกับรัฐธรรมนูญแล้วถามว่าข้าราชการเขาจะกลัวพรบอิสลามหรือกลัวรัฐธรรมนูญล่ะ ก็หยุดกันเป็นแถวแล้วครับเพราะว่าทุกมัสยิดที่ไปสร้างเนี่ยไม่ทำประชาพิจารณ์เลย ไปมั่วนิ่มกับนักการเมืองท้องถิ่นกับข้าราชการในจังหวัดโดยอาศัยอิทธิพลของมหาดไทย พอเจอพวกเราต่อต้านอย่างเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาร้องเรียนขึ้นมาแจ้งความขึ้นมาเนี่ย เป็นไงครับ จอด จอดสนิทด้วยครับ เห็นไหมครับหลังจากนี้ไม่มีการ สร้างมัสยิดแบบเออกระเริกนอกจากแอบทำก็เจอท่านศาสตราจารย์ดรดุษฎีวัฒน์คอยดมกลิ่นอยู่คอยไปอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสิ่งที่เราทำงานมันก็ได้ผลนะครับพวกนี้ มันของปลอมพอเจอของจริงมันก็ถอย เพราะฉะนั้นชอบขู่แล้วอ้างของปลอม ก็เจอของจริงขึ้นมาก็อย่างที่เห็นครับสภาพ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ผลก็คือการสร้างมัสยิดในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย ชะลอไปเยอะ การสร้างห้องละหมาดในศูนย์ราชการหน่วยงานราชการก็เงียบๆลงไป นะครับก่อนหน้านี้จะไปสร้างห้องละหมาดแม้กระทั่งในโรงเรียนวัดนะ เห็นไหมครับหลังจากที่มีการทุบห้องละหมาดที่กรมนเนี่ย ที่ผอ.ดีไปถ่ายทอดก็ดังไปทั่ว มุสลิมไม่ทำประชาพิจารณ์เพราะอ้างพรบอิสลามปีสี่สิบ เขียนไว้เลยครับการทำมัสยิดไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ มันเอาเปรียบครับ วัดเราเนี่ยจะสร้างสักวัดเนี่ยแม้กระทั่งในชุมชนชาวพุทธนะครับ ก็ต้องทำประชาพิจารณ์นะครับเพียงแต่คนไม่รู้ เราก็ต้องทำประชาพิจารณ์ อย่าว่าแต่ไปสร้างในชุมชนมุสลิมเลย เราต้องทำ มันเป็นกฎที่ต้องทำอยู่แล้วประชาสังคม ผู้ใหญ่ต้องระดมชาวบ้านมาแล้วก็ลงมติกันถึงได้สร้างนะครับแต่ขนาด วัดในชุมชนชาวพุทธทุกวันนี้ก็สร้างยากนะครับเพราะว่าไอ้มุสลิมมันไปคุมสำนักพุทธ แล้วข้าราชการสำนักพุทธก็บางคนนะครับก็อยากได้ลาภสักการะ พระจะสร้างวัดก็ต้องเอาเงินไปประเคนพระต้องเอาเงินไปจ่ายข้าราชการ ให้สำนักพุทธ ถึงจะสามารถออกใบอนุญาตสร้างวัดได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นการสร้างวัดทุกวันนี้ยากมากนะครับไปเป็นคอขวดอยู่ที่สำนักพุทธซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครละ แต่มีการเรียกเก็บเงินแน่นอน เก็บค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นเป็นหลายหมื่นบาทเป็นหลักแสนก็มีถึงจะสร้างวัดได้ดูครับไอ้พวกสัตว์นรกที่มันเป็นชาวพุทธนี่แหละแต่ว่าหากินกับวัด ไปบอนไซการสร้างวัดทำให้วัดที่ ที่พักสงฆ์ สำนักสงฆ์และวัดที่จะสร้างเป็นวัดที่ถูกต้องเนี่ย เรื่องค้างอยู่จำนวนเยอะผมไม่ผมไม่ทราบจำนวนเท่าไหร่แต่ได้รับการร้องเรียนว่าเยอะมากสร้างวัดนี่ยากมากนะครับทุกวันนี้บางทีสิบปีแล้วยังไม่สำเร็จเลย ยังมีวัดทางใต้อยู่วัดหนึ่ง ลุงคนหนึ่งเนี่ยโทรมาหาผมประจำว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยากจะสร้างวัด ที่ดินท่านก็บริจาคพระก็เข้าไปอยู่แต่ไปสร้างเป็นวัดไม่ได้มันโดนขบวนการสำนักพุทธที่ขัดขวางกันเองเนี่ยสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้กับผอ.สัญญานะครับที่จังหวัดสงขลาผมบอกให้ลุงเนี่ยไปหาผอ.สัญญาซึ่งอดีตแกเคยเป็นผอ.สำนักพุทธ ปรากฏว่าผอ.สัญญาเดินเรื่องให้สร้างวัดสำเร็จเรียบร้อยครับนี่ฮะเราตบมือให้ผอ.สัญญาครับ เนี่ยครับผอ.สัญญาคนนี้ก็กำลังขับเคลื่อนเรื่องพุทธมณฑลสงขลา ที่สร้างพร้อมกับ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลามัสยิดกลางได้ข่าวว่าใช้งบประมาณร้อยล้านหรือสองร้อยล้านเนี่ย เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมัสยิดกลางสงขลาเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ครับ แต่ว่าแต่ พุทธมณฑลสงขลายังเป็นที่เลี้ยงควายอยู่ผอ.สัญญาก็ข้องใจเราก็ผลักดันเต็มที่ นั่นคือในถิ่นสงขลานะครับ งบอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้พุทธมณฑลสงขลาเนี่ย แต่สร้างไม่เสร็จเพราะว่ามันมีนักการเมืองท้องถิ่นที่ต้องเซ็นอนุมัติเนี่ย มันเป็นมุสลิมมันก็ใช้วิธีดึงเกมนั้นบ้านป๋าเปรมเลยนะครับ บ้านเปรมเลยนะยังสร้างพุทธมณฑลไม่ได้แต่มัสยิดกลางสงขลาสร้างแล้วใช้แล้ว ใช้งบหมดแล้วกำลังจะเบิกงบ ไปซ่อมแซมเป็นสิบล้านนะฮะ นี่ฮะคือมันไม่ได้ด้วยเล่ห์มันก็เอาด้วยกล มันสกัดการตั้งงบไม่ได้มันก็มาสกัดที่ปลายทาง ให้ผู้รับเหมาลำบากให้การเซ็นขั้นตอนการก่อสร้างนี่มันยุ่งยากเพราะว่ามันเข้าไปอยู่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเช็คไปเช็คมาก็มุสลิมทั้งนั้นแหละครับขัดขวาง เพราะฉะนั้นนั่นแค่สงขลายังสร้าง มีงบแล้วยังสร้างไม่สำเร็จ และที่ปัตตานีแหละครับ ที่ปัตตานีพุทธมณฑลปัตตานี ที่ไอ้ รุสดี้ ไอ้ รองโฆษกพรรคประชาชาติตอนนั้นเป็นนักข่าวก็ไปทำข่าวที่จะสร้างที่ตำบลรูสมิแล ติดทะเลซึ่งเป็นทะเลโคลนอยู่หลังมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ที่ดินเป็นร้อยไร่นะครับยังสร้างไม่ได้ติดนู่นติดนี่มันก็ขัดขวางมันบอกว่าอ้าว มาสร้างพุทธมณฑลปัตตานีได้ยังไงนี่มันเป็นถิ่นของมุสลิม ไม่สร้าง ก็แบบเดียวกับที่ขัดขวางการสร้างเจ้าแม่ กวนอิมที่ อำเภอจะนะนั่นแหละครับแบบเดียวกัน นี่ฮะเห็นไหม เวลาชาวพุทธจะไปสร้างในถิ่นพวกมันมันบอกว่าไม่ให้สร้าง ที่นี่มุสลิมเยอะไม่สบายใจ แต่เวลามันจะไปสร้างในถิ่นภาคเหนือภาคอีสานมันอ้างพรบ มันอ้างว่าเป็นพหุวัฒนธรรม นี่ครับความ ความเห็นแก่ตัว ทำได้ทุกอย่างทุกวิถีทาง เห็นแก่ตัวทุกรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้น นี่ครับกำแพงเพชร ตามคลิปไปแอบสร้าง เรียกว่าหอคอยก็แล้วกันติดกับกำแพงเมืองเก่า เป็นสัญลักษณ์คือตรงนั้นไม่ใช่เป็นกำแพงเมืองเก่าแต่เป็นสัญลักษณ์ว่า เนี่ยกำแพงเพชรก็เอากำแพงไปวางไว้ ทำด้วยศิลาแลงไอ้พวกนี้ก็มั่วนิ่มไปสร้างเป็นรูปทรงมัสยิดขึ้นมา แล้วใช้งบประมาณของใครล่ะครับไปสร้างแบบนั้นมันเป็นที่ราชการก็ต้องเป็นงบของหลวง แล้วทำไมไปทำรูปทรงนั้นทำไมไม่ทำเป็นรูปทรงของชาวพุทธ ก็ต้องถามผู้มีอำนาจในจังหวัดกำแพงเพชรว่า ท่านไม่เห็นเหรอ ไปทำแบบนี้ ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการหรือถูกหลอก ก็ต้องฝากชาวกำแพงเพชรแหละครับช่วยกันกดดัน